วันนี้จะพามา สังเกตอาการควายใกล้คลอดนะครับ ลักษณะนะครับ อันนี้คือ มีอาการเต็มที่แล้วนะครับ การสังเกตก็คือเขาจะไม่ค่อยกินหญ้าละ นะครับ วันที่จะคลอดจริงๆก่อนหน้านี้เขาจะมีเมือกออก ประมาณ เป็นอาทิตย์ นะออกเรื่อยๆแล้วก็สังเกตแต่ว่า ลักษณะ ทางกายภาพก็คือ ดูที่สะโพกของเขานะครับสะโพกจะต่ำลง นะ ต่ำลงแบบสุดๆ เอา จะเดินไปไหนละแก้ว เนี่ยนะครับ ธรรมดาแล้วเขาจะเต็มเนี่ย <laughs> จะไม่ให้แตะละ ธรรมดาแล้วจะเต็ม นะ อันนี้คือกดลงต่ำแล้ว นี่คืออาการ ควายท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ ท้องจะใหญ่ แล้วก็ แต่ถ้าควายสาวก็ตัวเต้านะครับ เต้าของเขาจะเต่งนะครับ เต้าเต่ง แต่ถ้าควายมีลูกปีต่อปีก็ ดู เต้าก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าลูกควายเขายัง กินนมอยู่ ก็สังเกตหลักๆเลยก็คือตัวสะโพกนะครับแล้วก็ตัว เมือกที่ไหลออกมานะครับ เมือกออกสี ข้นๆนะครับ จะไม่ค่อยกินหญ้าเหมือนปกตินะครับ จะกินหญ้าไม่เต็มที่เหมือนควายปกติ อาการนี้ก็ ไม่ คืนนี้ก็ วันนี้ไม่ไม่วันนี้ก็คืนนี้ หรือพรุ่งนี้เช้านะครับต้อง เฝ้าดูตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นเขาจะแอบคลอด ถ้าควาย แก่แล้วนะครับ แม่เก่าก็จะคลอดง่ายไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นควายแม่สาวนี่ต้องอยู่กับเขาตลอดเวลา อาการของเขาก็ประมาณนี้แหละครับ สังเกตที่ตัวสะโพกเนี่ย เนี่ย จะ เว้าลึกเข้าไปนะครับนี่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  คือปกติเขา ไม่เคยหงุดหงิดแบบนี้นะ ปกติ แก้วฟ้าเขาจะเป็น ควายที่เชื่องอ่า หยุดเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เขาจะไม่ให้ยุ่งกับเขาแล้วเขามี อาการหงุดหงิดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็ประมาณ เจ็บท้องนั่นแหละนะครับใกล้จะคลอดแล้วนะครับ จะเริ่มหวงอาณาเขตหวงบริเวณหวงตัว นะครับ
อ้าวเลิกงามยามดีค่ะคลอดแล้วแม่แก้วฟ้า ลุ้นกันมามาก ลุ้นกันมาตลอดหลายอาทิตย์ละสองสามอาทิตย์ละ <laughs> น้องต้นรักจ้าตัวเมียค่ะ วันนี้ก็ลุ้นกันทั้งวัน นะว่า จะคลอดไม่คลอดแต่ว่าอาการเขาหงุดหงิดมากนะ เขาหงุดหงิดมากวันนี้น่ะ ขนาดเจ้าของเขายังฟึดฟัดใส่เลยวันเนี้ย ผูกไปจ้ำๆหน่อยพ่อเพราะว่าจะต้องขยับสายไอ้แก้วยาวๆสักหน่อย พอพอ ดู ดูพี่ชายเขา ดูพี่ชายเขา อืม
ใช่แล้ว
โอ้ เอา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  โอ้ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อืม
จากอาการ ล่าสุดเมื่อ กลางวันนะครับ อัปเดตตอนนี้สามทุ่มนะครับ
สี่ทุ่มเป๊ะ
สี่ทุ่มเหรอ
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มคลอด น่าจะคลอดตั้งแต่ตอนสามทุ่มอ่ะ
เขาเคยคลอดตอนนี้เด้
ใช่
เจ้าแก้วเนี่ย
ใช่
ปวดท้องแรงเหรอลูกอืม
ตาไหลเลย
<laughs> เหมือนเขาไอ้นั่นเขาห่วงลูกเขา เขาไม่ให้เขาใกล้เท่าไหร่ด้วยนะ แก้ว <laughs> อย่าไปทำอย่างนั้นดิจับข้างจับสะพายเขาดิ
ปิดกล้องเลย